เฮ้ยอัดแล้วเปิดมายังวะเปิดแล้วนี่หว่าโอเคคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมเป้นะครับก็วันนี้เอ้ยเดี๋ยวปกติอะจะเป็นคลิป vlog ใช่ไหมก็คือเล่าเรื่องแล้วก็มา vlog สลับกันแต่ว่าอันนี้เล่าเรื่องเลยนะอันนี้คลิปเล่าเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับพอดีผมอยู่ดีๆวันนี้ผมขับรถส่ง Grab อยู่นะคุณผู้ชมนึกภาพนะขับรถส่ง Grab อยู่เงี้ยกำลังไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้า อยู่ดีคิดออกเรื่องหนึ่งเว้ยเรื่องที่ผมอยู่ที่จีนอยู่ดีแม่งวิ่งมาในหัวปั๊บเอ้ากูเคยไปเจอเรื่องนี้มานี่หว่าก็เลยมาแบบกลับบ้านเลยวันนี้วิ่ง Grab ได้แค่100 เดียวเองกลับบ้านเลยครับวันนี้ <laughs> กลับบ้านแล้วก็มาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูดีกว่าก็เดี๋ยวจะเปิด donate แล้วนะครับตอนนี้วิ่ง Grab ได้ตังค์แค่100 เดียวเดี๋ยวเปิด donate แล้วก็มา donate <laughs> หยอกเหี้ยน้ำลายกระเด็นติดกล้องเลยสัตว์แป๊บนึงนะ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยครับเอา ไปซูมเองเฉยเลยโอเคไหมมุมนี้โอเคนะมุมนี้คือมุมนี้เป็นมุมโปรดผมนะครับคุณผู้ชมต่อไปนี้ถ้าเกิดเป็นคลิปเล่าเรื่องมุมนี้จะเป็นมุมโปรดของผมแล้วโอเคปะเพราะว่าผมรู้สึกถนัดมากเลยเวลาพูดคุยเวลาเล่าเรื่องเวลาอะไรเงี้ยรู้สึกโอเคอะคือกูเดินไม่หยุดเลยตอนเนี้ยอย่าลืมกดติดตามนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกระลงกุ้งกิ้งกำลังกุ้งกิ้งด้วยนะครับคุณผู้ชมนะคลิปนี้คำหยาบไม่แน่นอนนะครับคุณผู้ชมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นใครไม่ชอบปิดไปเลยปิดไปซะถ้าไม่ชอบปิดไปเลยคำหยาบไม่ใช่แบบ <laughs> พี่ครับแม่ผมบอกว่าพี่พูดคำหยาบเยอะเกินไป ไม่ได้นะครับพี่รบกวนพูดเพราะที่นะครับถ้าไม่ชอบคำหยาบปิดไปเลยน้องโอเคปะเข้าเรื่องกันเลย ผมมีเพื่อนคนจีนคนหนึ่งนะครับอายุเท่ากันชื่อว่าเสี่ยวหยูเสี่ยวหยูเสี่ยวที่แปลว่าเล็กครับหยูที่แปลว่าปลา เสี่ยวหยูเป็นภาษาไทยคือปลาเล็ก <laughs> ชื่อปลาเล็กเสี่ยวหยู เคยทำคลิปกับผมแล้วหลายคลิปไม่ได้ทำหรอกคือมาแบบผ่านๆมาแบบผ่านๆคลิปผมถ่ายโทรศัพท์เมื่อก่อนปั๊บปั๊บเสี่ยวหยูก็มาแบบผ่านๆมาแบบพูดคุยกัน ขึ้นรูปตรงนี้เสี่ยวหยู นี่คือเสี่ยวหยูเพื่อนผมเป็นเพื่อนคนจีนที่สนิทที่สุด เสี่ยวหยูจะมีนิสัยแบบ เป็นมาเฟียนะครับผมเป็นมาเฟียเป็นคนพูดจาดีเป็นมาเฟียบ้านรวยมาก ถามว่าหล่อไหมหล่อ เสี่ยวหยูเป็นคนหล่อมากใจดีบ้านรวย หล่อใจดีบ้านรวยแค่นี้เสี่ยวหยูเนี่ยจะมาทักทายผมตลอดตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่จีนแรกๆเสี่ยวหยูจะมาพูดคุยจะมาคุยกับผมตลอดว่าแบบเฮ้ยยินหลินประเทศไทยเป็นไงบ้างที่นู่นเป็นไงบ้างวันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างวันนี้กินข้าวกับอะไรมาบ้างมีเรื่องคุยกันแม่งทุกวันถ้าวันไหนผมไม่คุยกับมันมันจะคุยกับผม มันจะหาเรื่องมาคุยกับผมได้ตลอดคือแบบจะคุยกันได้ตลอดไม่รู้ว่าจะไปขุดเรื่องเหี้ยไหมนะแต่ว่าเราจะมีเรื่องคุยกันตลอดคุณผู้ชมเข้าใจไหม ก็คือแบบสมมติมึงมีเพื่อนคนหนึ่งอะแต่มึงไม่อยากคุยกับเพื่อนแต่เพื่อนไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเสือกคุยกับมึงตลอดเข้าใจปะมันประมาณนั้นเลยอะก็คือเราจะได้คุยกันได้ทุกเรื่องนะครับเสี่ยวหยูเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งปาเล็กนัดผมไปกินข้าว นั้นผมไปกินข้าวร้านหนึ่ง ก่อนไปกินผมก็ถามเสี่ยวหยูว่าเนี่ยมีของกินแปลกๆไหมที่นี่ แบบว่าผมอ่ะเป็นคนไม่ชอบกินของอะไรแปลกๆนะ แต่ว่ากินได้หมดแต่ว่าแบบพวกงูพวกแมงป่องอะไรพวกนี้คือผมไม่กินนะผมก็บอกเสี่ยวหยูเสี่ยวหยูบอกโอ้ยที่นี่ไม่มี ที่นี่ไม่มีโอ้ยผมก็โอเคมันคงเป็นอาหารนักเรียนเพราะว่าตรงนั้นเป็นวิทยาลัยเทคนิคนะวิทยาลัยเป็นอาหารนักเรียนเสี่ยวหยูบอกเจอกันพรุ่งนี้เย็น ที่ร้านลุงร้านหนึ่ง ไม่บอกชื่อร้านเพราะกูจำไม่ได้ร้านลุงร้านหนึ่งเจอกันตอนเย็น อากาศหนาวผมก็ใส่เสื้อแขนยาวไป แขนยาวตัวนี้เลยปั๊บนี่เป็นไงใส่แล้วโคตรหล่อเท่ ไปเสี่ยวหยูผมเห็นเสี่ยวหยูนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวตรงโต๊ะ นั่งกินข้าวรอผมนั่งกินข้าวนั่งกิน ผมเดินมาเสี่ยวหยูอ่ะเย่จิลินนี่ไรเลยนี่เลยมาเสี่ยวหยูก็ถามผมว่าหิวหรือยังผมก็บอก หิวแล้ว กูหิวแล้วหิวมากหยูก็บอกโอเควันนี้กูเลี้ยงข้าวมึงเองชิงจั่วก่อนเย่จินลินนี่ชิงจั่วมึงนั่งลงก่อนเย่จินลินผมนั่งลงปั๊บเอ้ยจานข้าวไอเสี่ยวหยูมันเป็นเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งมีแบบ คือแบบเป็นเนื้อที่ผมไม่เคยเห็นน่ะมันจะเป็นแบบเนี้ย เหมือนขาหมูแต่ก็ไม่ใช่เหมือนจะใช่ ก็แหละแปลกๆเสี่ยวหยูมึงกินอะไรเสี่ยวหยูบอกกุยกุย กุย กุยภาษาจีน แปลว่าเต่าเสี่ยวหยูนั่งแดกเต่าอยู่ ยี่จิงหลิงนี่มา มึงหิวหรือยัง นั่งดุด มีกระดองอยู่ข้างๆเสี่ยวหยูนั่งแดกเต่ากูอยู่เสี่ยวหยู what the fuck เสี่ยวหยูแดกเต่าอยู่ครับผมถามย้อนกลับไปผมถามเสี่ยวหยูว่าเสี่ยวหยูเนี่ยมีของกินแปลกๆไหมคือผมมากินไม่ได้นะ หยูบอกไม่มีของเสี่ยวหยูเนี่ยก็ไม่มีจริงๆเพราะเต่าอะ ไม่ใช่ของแปลกของที่นั่น คือเราจะเห็นเต่า เป็นของกิน คือแบบว่าเป็นของกินเป็นแบบเป็นของกินที่เห็นได้ทั่วไปอ่ะกินเต่าถามว่าแปลกไหมสำหรับผมมันแปลกนะแต่ว่าเมืองไทยก็มีกินเต่าเหมือนกันแต่ถ้าเกิดกลิ่นเต่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้กลิ่นตกใจ เสี่ยวหยู ว่าเป่าเลยเสี่ยวหยูกูอิ่มแล้ว บอกไม่เอาชื่อเลยกูไม่กินแล้ววันนี้กูไม่แดกแล้วเสี่ยวหยูวันนี้กูอิ่มแล้ว กูกินข้าวไข่ต้มที่ห้องกูมาแล้ววันนี้ไม่เป็นไรมึงไม่ต้องเลี้ยงกูเสี่ยวหยู เล้าป่านเสี่ยวหยูเรียกพ่อค้ามาเล้าป่านเดินมาเปลือกแตะวางเมนูปัก เสี่ยวหยูบอกเมนูไม่ต้องเย่จิลินถามผมเย่จิลินมึงจะกินไหมเต่าเนี่ยกินที่อะไรล่ะกูไม่กิน กูกินข้าวมาแล้วห้องกูต้มไข่กินมาแล้วไม่เป็นไร เสี่ยวหยูเห็นสีหน้าผมรู้เลยแหละว่าผมไม่อยากจะแดก ก็อ๋อ好的好的ไม่เป็นไร เสี่ยวหยูบอกเดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอร่อยมาก ผมบอกโอเคได้เลยก๋วยเตี๋ยวกินได้แต่เต่ากูไม่แดก กูไม่แดกเต่า เสี่ยวหยูพาผมไปเหมือนร้านอาหารตามสั่งไทยที่เรียงกันหลายๆร้านเรียงกันปุ๊บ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 สองฝั่ง สองฝั่งนะสองฝั่งถนนอย่างนี้แล้วเดินตรงกลางซ้ายขวาร้านอาหารตามสั่งผมไปกับเสี่ยวหยูสองคนพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง คุณผู้ชมโซนบริเวณนั้นน่ะคือ เข้าใจกันว่าทุกคนพูด แย่งกันขายปะแบบ ไม่รู้พูดเหี้ยอะไรกันนักหนาเสียงดังชิบหายเหมือนต่อยกัน ผมก็เสี่ยวหยูเดินมา ผมถามเสี่ยวหยูเนี่ยเขาเสียงดังเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าเสี่ยวหยูบอกเอ้ย นี่แหละ นี่แหละ ปกติเลยเสี่ยวหยูพาผมนั่งเย่จินลินนี่ชิงเจ้าชิงจ้วพอขาเดินมา ชิงจ้วชิงจ้วชิงจ้วมี有几个人นะถามผมมีกี่คนผมบอกมากัน2คนครับเหลี่ยงเกอร์เหรินครับเหลี่ยงเกอร์ ใช้ไม่ได้นะคุณผู้ชมถ้าเหรินนี่ใช้ไม่ได้ต้องเป็นเหลี่ยงครับใช้คำว่าเหลี่ยงเกอร์เหลี่ยงเกอร์เหริน有两个人啊请坐请坐请坐 พอขาวางเมนูดังปังโอ้โหไอ้เหี้ย กูอยู่ที่ไหนแม่ค้าร้านน้ำปั่นแม่ค้าร้านข้างๆตรงข้ามไม่รู้คุยเหี้ยอะไรกันนักหนาเสียงดังชิบหายวันนั้นเป็นวันที่กูอยากจะกลับห้องนอนที่สุด ทุกคนโอ้ย อยู่ที่ไหนวะเนี่ยเสี่ยยูบอกอยากกินอะไรสั่งเลยวันนี้หว่อชิงนี่เองวันนี้ฉันเลี้ยงคุณเอง WEERA P เย่จินลินโอเคผมสั่งมาจามหนึ่ง5 หยวนประมาณ25 บาทไทยถือว่าไม่แพงเยอะมากชามใหญ่ขนาดนี้5 หยวนเป็นก๋วยเตี๋ยวจีนเส้นเล็กมีลูกอะไรตรงนู้นตุ่มๆๆๆกินอร่อยมาก รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหน่อยกินเสร็จเราก็นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อยนั่งคุยกันไปตามภาษาเพื่อนกัน ว่าเป็นไงบ้างเรียนที่มึงเรียนที่นู่นนะมึงจบไปมึงทำงานอะไรคุยกันไปเรื่อยเปื่อยเช็คบิลเจ้าของร้านเดินมา พูดเหมือนโกรธกันนึกสภาพเจ้าของร้านถือกระบวยตักก๋วยเตี๋ยวอัน เหมือนพ่อค้าคนไทยเหมือนโอ้โหชี้แม่งชี้เหี้ย ลูกค้าโต๊ะข้างหลังกูนี่ วังตูขี้โทแท้โทแดกเบียร์กันเป็นลังเลยไม่รู้แดกเหี้ยอะไรกันนะแดกแล้วเอ้ยเขาจะมีเรื่องกันนะวะเนี่ยกูกลัวหมดแล้วกูก็เสือกเป็นคนไทยคนเดียวที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยไม่มีเพื่อนผมมาสักคนมีผมก็เสียอยู่แล้วก็คนจีนมากมายไม่รู้คุยเหี้ยอะไรกันผู้ชมเข้าใจกันว่าเสียงดังชิบหายปะ คือแบบ ผมถามเสี่ยอยู่ว่าเอ้ยเนี่ยทำไมเขาต้องเสียงดังกันวะเสี่ยอยู่ว่าเขาไม่ได้เสียงดังนะ โอเคมึงคงชินกูเข้าใจ yes โอเค I know bro มึงคงเข้าใจเลยว่าที่มึงคงชินแล้วเพราะว่าจีนโอเคเข้าใจถามว่าทำไมต้องเสียงดังก็ไม่ได้เสียงดังนะปกติหูกูจะแตกแล้วไอ้เหี้ยแต่ผมเข้าใจนะครับว่าทำไมต้องเสียงดังผมเข้าใจเพราะว่าอาจจะแบบเพิ่มความมั่นใจเขาเรียกว่าอะไรคนจีนอ่ะคนที่เสียงดังอ่ะพูดเสียงดังอ่ะคือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะ ถ้าร้านค้าไหนเงี้ยแบบเสียงดังพูดเสียงดังก็คือ มั่นใจตัวเองประมาณผมไม่แน่ใจถ้าผิดถ้าถูกยังไงก็ขอโทษด้วยแต่มันประมาณนี้นะครับผมคือแบบเสียงดังกันชิบหายจังหวะนั้นนะคุณผู้ชมนึกออกไหมถ้าสมมุติ จังหวะนั้นอะ ถ้ากูมีฮอนคูอะเข้าใจนะถ้าผมมีฮอนคู ให้พ่อค้า แดกกัน ทุกคนเลย ทุกร้านเลยแดกกันปับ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  ส่งฮอนคูไป ใส่แม่งทุกร้านสมมติส่งฮอนคูไป 你好啊，你有几个人呢？请就啊，请就 อีแม่ค้าเจร้านนะคะเฮ้ย你好啊จะมาใจเธอจะมากันกี่คนอ่ะหรือมากันกี่คนหรืออยากกินอะไร ทุกคนคุยกันเสียงเพราะหมดเอ้ยสวัสดีครับวันนี้จะกินอะไรกันดีครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายมากันกี่คนครับนี่อ่ะเมนูดูก่อนนะครับวางกันตึ้ง พูดแล้วก็คิดถึงเรื่องที่พี่โน้ตเคยเล่าให้ฟังอะผมเดี่ยวไมโครโฟนผู้ชมเคยดูพี่โน้ตไหมโน้ตเชิญเอ้ยโน้ตอุดมแต้พานิชที่เขาเล่าให้ฟังว่าแบบคนจีนเสียงดังที่อะไรพี่โน้ตเขาจำไม่ได้เดี่ยวไหนก็ไม่รู้อะที่พี่โน้ตแกบอกประมาณนั้นเลยมันประมาณนั้นเลยอะที่พี่โน้ตแกเล่าว่าแบบอะไรแกไปแบบอะไรวะไปเข้าห้องน้ำอะไรแล้วแบบเจอคนจีนแบบอะไรถู ห้องน้ำแล้วก็ซวกเข้ามาเลยแบบเสียงดังเหมือนที่พี่โน้ตเล่าเป๊ะเลยนะเหมือนเลยนะเหมือนมากเลยแบบเสียงดังไม่รู้เสียงดังทำเหี้ยอะไรกันอะ เข้าใจไหมนะแต่ถ้าเกิดมีฮอนคูให้ไปก็ นั่นแหละก็อย่างที่ผมบอกกันแหละ 你好啊สวัสดี <laughs> สวัสดีครับ วังนี้มึงสองคงกินอะไรกันดีครับ <laughs> จากที่แบบโอ้ยฮาวาจังวาจังวาจังมึงจังจะแดกเหี้ยอะไรไรสัตว์แบบนี้ก็นี่ผมก็เสี่ยวหยูก็ กินเสร็จก็ออกมาจากร้านกลับมาก็เพิ่งรู้ว่าเสี่ยวหยูเนี่ยเป็นมาเฟียจริงๆนะครับผมมีเพื่อนมาเฟียตัวใหญ่ชิบหายใหญ่มากแบบเนี่ยสมมติผมนี่เนาะเนี่ยแม่งตัวขนาดเนี้ย ผมมองเงี้ย อ่ะเข้าใจไหมประมาณนี้เพื่อนมันนะผมแบบชนแบบ <laughs> เนี่ยใต้นมมันชนเดินชนใต้นมมันอะปัก <laughs> แม่งคนโคตรใหญ่ตัวอ้วนอ้วนมากเลยตัวใหญ่มากมันจะเดินบอก你好泰国人สวัสดีคนไทยเจอยื้อพาเพื่อนมารู้จักไอ้นั่นไอ้หัวหน้าเป็นหัวหน้า หยิบบุหรี่ขึ้นมาตัวนึง คาบไว้ที่ปากเสี่ยวหยูทำงี้ ไฟแช็กอันนี้ไฟแช็ก เชิญครับลูก <laughs> เชิญเป่าให้นั่นดูด 你们有几个人呢？อ๋อ344ครับ <laughs> ผมก็กลัวไปแล้วแม่งตัวใหญ่ชิบหายอ๋อ嗯好的你的朋友在哪里呀？เพื่อนพวกมึงอยู่ไหนกันแล้วอ๋อก็เนี่ยครับ <laughs> อยู่ในห้องครับมันก็คุยประมาณว่าเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรอะมาคุยกับกูได้นะอะไรเงี้ยไอ้มาเฟียนะมาคุยกับกูได้นะคือแบบว่ามันพยายามแบบจะเป็น back ให้พวกผมอะไรเงี้ยนะก็โอเคเสี่ยวหยูก็ดีก็โอเคก็ขอบคุณมาก จบแล้วครับเรื่องเล่าเอ้ยยังเดี๋ยว จะบอกว่าโต๊ะจีน เดี๋ยว หรือว่าจะเล่า EP หน้าดีวะ เอา EP นี้เฮ้ย เอา EP หน้าดีกว่าเรื่องโต๊ะจีนโอเค EP หน้าวันนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรตื่นเต้นหรอกผมแค่อยากเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าผมเคยมีเพื่อนคนจีนและเคยไปเจออะไรกันมาบ้างประมาณนี้นะคุณผู้ชมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรื่องโต๊ะจีนเนี่ยเราทำ EP หน้าดีกว่าโอเคป่ะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะ ก็ขอบคุณมากคุณผู้ชมที่ติดตามกันขอบคุณมากที่ชอบดูคลิปเล่าเรื่องผมนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณที่คอมเมนต์ติชมกันขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะถ้าชอบก็อย่างที่บอกครับถ้าฟังเสร็จแล้วชอบเนี่ยก็ฝากกดแชร์นะคุณผู้ชมก็กดติดตามกันด้วยโอเคไหมกดกระดิ่งกระดุงกิ้งกิ้งกระดังกังกัง โอเคไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเรื่องโต๊ะจีน โอเคไหมเรื่องโต๊ะจีนคลิปหน้าแต่จะได้เล่าหรือเปล่าวะ ได้อยู่แล้ว ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมกันนะวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ
GC on the track, boy.